วู้ฮู้ใครพร้อมจะลากเลื่อนในวันหยุดบ้าง
<laughs> หมายถึงวันพอลลี่เหรอ
เย้ น่าตื่นเต้นมากๆเลย มันเริ่มจะรู้สึกเหมือนเป็นวันคริสต์มาสแล้วล่ะ <laughs>
ชานี่ ข้างบนนั้นเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เฮ้ยฮึบ เยี่ยม แล้วของตกแต่งที่เหลือไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
เออฮะฉันน่าจะลืมกล่องของตกแต่งไว้ที่บ้านแน่เลย ฉันมัวแต่ตื่นเต้นที่จะได้มาที่นี่ จะลืมตรวจดูว่าเอาของมาครบหรือเปล่าโธ่
ไม่เป็นไรนะ แค่นี้ก็พอ ใช่ไหม
เอิมมันเหมือนต้นคริสต์มาสที่ไม่มีของตกแต่งเลยโธ
โธ
่
่
ใจเย็นกันก่อนไม่ต้องโทรหรอก พวกเราประดิษฐ์กันเองเลยสิ
ใช่ เรามาใช้ของที่ดินแดนสายรุ้งมี แล้วเพิ่มความเป็นเทศกาลลงไป
ฉันชอบนะ ฉันขอเรียกมันว่าแผนผสมผสานระหว่างดินแดนสายรุ้งและงานเทศกาลครั้งที่หนึ่ง
หรือก็คือวิธีตกแต่งเวลาที่ลืมเอาของมานั่นแหละ
ใช่ แบบนั้นก็ได้
ก็มันคงไม่ใช่คริสต์มาสถ้าไม่มีดาวแล้วนะ
เลือกได้ดีมากไลล่า ทีนี้ก็ต้องมีมนุษย์หิมะฮึมฮ่า
แต่ด้านบนไม่มีหิมะนะ
แล้วพวกหิมะมันเกิดมาจากไหนกันล่ะ
โอ้มันคือฝนเยือกแข็งที่ตกมาจากเมฆ
โอ้ นี่น่ะเหรอ
โอ
ว้าวฉลาดสุดๆ
้
ฉันชอบที่แสงแดดหักเหกับความชื้นจากเมฆจนทำให้มนุษย์หิมะมีสีรุ้งวิบวับแสนวิเศษขึ้นมา
ใช่ เหมาะกับที่นี่เลย
ถ้าเรามีเศษเล็กๆเพื่อให้มันเหมือนกับเกล็ดหิมะได้ก็ดีสิ
ขอฉันลองเวทมนต์เยือกแข็งสักหน่อย
ว้า
ว้า
ว
ว
สุดยอด เอาไปติดที่ม้าหมุนกันเถอะ
ฮะ อืม
โอ้ ถ้าหากเรามีหยดน้ำเล็กๆแปะบนต้นไม้ แสงจะสะท้อนมันด้วยไหมนะ มันอาจจะเหมือนกับสายรุ้งก็ได้
ไม่ลองก็ไม่รู้
ได้ผล
<laughs>
ว้าว เรานำเทศกาลมาไว้ที่ดินแดนสายรุ้งได้จริงๆด้วย
ว้า
ต้องขอบคุณความสามัคคี
ว
รวมถึงเกร็ดความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ด้วย
วิทยาศาสตร์ร่วมกับเวทมนต์อ่าสุดยอดที่สุดเลย
<laughs>